ฮัลโหล what's up เนี่ยวันนี้ก็อยู่กับผมพี่สน player ได้ก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีวันนี้ก็อยู่กับผมใน map Demon Slayer rpg อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปรานเพลิงแล้วก็เลือดอสูร เอ่อเทงงูนะครับหรือว่าอสูรกันขึ้นลำดับที่สี่นะครับ นะครับทุกคนก็ ผมจะมารีวิวปรานเพลิงก่อนนะครับ skill แรกของปรานเพลิงนะครับ คือ skill Z เดี๋ยวผมจะกดใช้ให้ดู มันต้องโจมตีระยะใกล้นะครับทุกคน จะเป็นการฟันสองครั้งแบบนี้ครับ เป็นคลื่นปราณเพลิงแบบนี้ครับ มาครับมาดู skill ที่สอง skill แรกเดี๋ยว skill แรกใหม่นะครับเป็นการฟันแบบนี้ครับสองจังหวะ skill ที่สองนะครับ เป็นเอ่อ กระโดดแบบว่ามันจะเป็น แบบนี้ ระเบิดระเบิดแบบนี้นะครับ ฟันเป็นพายุเพลิงนะครับ ก็เราก็จะ ลอยบนฟ้าเอ่อแล้วก็พวก monster หรือว่า boss หรือว่าผู้เล่นคนอื่นถ้าโดน skill นี้ มันก็จะลอยตามเราแบบนี้แล้วเราค่อยทำ combo ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูใหม่นะครับ ลอง combo กับ skill Z ดูนะว่ามันจะได้ไหม นะครับ อ่าได้อยู่ได้อยู่ ส่วน skill C นะครับ ก็เป็นการเอ่อ มันมีระยะไกลด้วยครับโจมตีไกลได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองโจมตีกับไอ้ตัวนั้นดูนะครับ ว่ามันจะไกลแค่ไหน ประมาณนี้นะ ผมจะใช้เลยนะ กด โอ้โห ถึงอ่ะทุกคนดูดิ ไกลไหม นะครับ เดี๋ยวจะลอง skill C ใหม่นะครับ รอสักครู่ เดี๋ยวผมลองระยะถึงนู่นดิมันถึงไหม โอ้โหโดน โดนนะ เฮ้ย ไกลอยู่นะเนี่ย อืมไกล ไกลจริง skill C skill สามของปรานเพลิง มาครับมาดู skill F การบินของเราก็เอ่อบินเร็วมากครับ เป็นไฟนะครับ เป็นลูกไฟเหมือนผล ผลไฟเลยฮะ <laughs> เฮ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่ ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับ การบิน เอาละครับมาดู skill ultimate ของปรานเพลิงเลยครับ จะยิ่งใหญ่แค่ไหน ผมชอบมากเลยนะครับ มันคือ โอ้โหโคตรดาบนะครับ มหามหาดาบ <laughs> มหาดาบ ปราณเพลิง ปล่อยฟันแล้วก็ตุ้มแบบนี้ครับทุกคน มันจะเป็นการแบบว่าฟันเหวี่ยงกันแล้วก็มา ระเบิดทีหลังครับ ฟันลงฟันกลางๆทีหลังอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองใหม่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ฮะแล้วก็ โจมตีไกลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู นะผมจะชี้ตัวนู้นนะ เดี๋ยวผมก็จะขยายให้ใหญ่ ถึงบูมโอ้ยไกลนะ เอาละครับมาถึงเลือด อสูร ขั้นขึ้นระดับที่สี่กันแล้วครับก็จะเป็นหอกประมาณนี้นะครับ การถือหอกแล้วฟัน ปุ๊บ ก็ระยะไกลเพราะมันเป็นหอกเนาะ โจมตีไกลครับแปลว่าฟาร์มง่ายนะครับตัวนี้ถ้าใครแบบว่าอัพอสูรนะฮะอัพเลือดเอ้เขาเรียกว่าอัพพลัง เนี่ยเนี่ย อัพอัพไอตัวเนี้ย อัพปีศาจเนี่ยเออ ก็ได้อยู่ครับ เอาละครับมาดู skill แรกนะครับ ก็เป็นการกดชาร์จนะครับ มันเหมือนแบบว่าเป็นเอ่อคำราม นะผมว่า มันเป็นแบบว่าเป็นคลื่นเสียงอ่ะผมว่านะ เอาไหม ผมจะกดค้างไว้นะมันเป็นแบบว่ากดค้างนะ มันเหมือนว่าทำให้ศัตรูแบบว่า หมุนตามทิศทางที่เรา คำรามนะแล้วก็ระเบิด ด้วยนะครับ จังหวะสุดท้ายเดี๋ยวดูไหม ปึ๊บปึ๊บปุ๊บเห็นไหม มาครับเรามา skill สองนี่คือแบบว่าสุดยอดของ skill ตัวนี้แล้วครับเพราะว่ามัน damage แรงมากนะครับ กดกระโดดนะครับ ต้อง เห็นไหม เป็นการแบบว่าคลิก ไปตามทิศทางนะครับแล้วก็จะกระโดดใส่ ศัตรูนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะเป็นเอ่อเป็นคลื่นสายฟ้า แล้วก็มาดู skill C กันเลยนะครับ skill C skill ที่สามของเรา ก็ระยะไกลพอสมควรครับเดี๋ยวผมเอาระยะประมาณนี้ครับ เป็นการปล่อยคลื่นพลังครับแบบว่าคำรามอ่ะ ตีคำรามยิงเลเซอร์ได้ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ใกล้ๆ แต่ถ้าไกลๆมันจะจางๆนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูใหม่ กดค้างไว้นะครับอืมกดตัว C ค้างไว้นะ นะครับมาดูไหม เป็นการคำรามนะ นี่คำรามนี้ ตามทิศทางที่เราชี้ได้เลยครับ มาดู skill ulti มาดูเอ่อ skill skill บินก่อนกันได้ครับ skill F นะฮะ skill บิน ก็ดีมากเลยครับดูเอฟเฟกต์การบินคล้ายๆเอ่อถ้าพูดว่าถึง Blox Fruits ก็จะเป็นผลฟีนิกซ์เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน skill ultimate นะครับ ultimate ของ เลือดอสูร เทนงูเนาะ ก็คือ การเสกมังกรนะครับ มันไม่ใช่มังกรตัวใหญ่เหมือนในอนิเมะนะครับมันคือ มังกรผีครับ มังกรผีใช่ไหมเนี่ย ดูสิไอตัวเขียวๆเนี่ยเหมือนมังกรผีเลยนะ แล้วก็มันจะว่าบินหาแบบว่าศัตรูเองนะครับมันจะวิ่งชนศัตรูแล้วก็ แบบนี้ฮะทำ damage กับศัตรู เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอีกครั้งนะครับ กดตัว V ปล่อยเลยฮะปล่อย ไม่ต้องกดค้างไว้นะ ปล่อยมันก็ไปเองแบบนี้ เมื่อมันจับศัตรูได้มันจะระเบิดศัตรู กระจุยเลย เอาแล้วครับ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับ ดูตรงไอ้แสงๆตรงหอกนะครับ เรามาดูแสงๆตรงหอกนะเราจะกดใช้ทุก skill หรือว่า skill ใช้ skill หนึ่งสองสามสี่นะครับ ก็มันจะเป็น แสงแบบนี้ฮะ เราก็จะกระโดด กระโดดคลิกธรรมดามันก็จะทุ่มระเบิดสายฟ้าแบบนี้ครับ หรือไม่ก็ เรากด dash นะครับกดตัว Q หรือว่าถ้าในคอมก็จะกดตรงเอ่อตรง dash นั่นแหละ กดตรงตัว Q นะมันก็จะเป็นการ ใช้หอกฟันไปข้างหน้าฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ดูอีกครั้งนะ เห็นไหม ผมจะใช้หอกฟันข้างหน้านะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ skill บินนะครับ เมื่อเราบินเราก็ใช้ skill ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะกด skill C ให้ดู นี่ครับโอ้โหเหมือนในอนิเมะเลยนะฮะตอนมันบินแล้วคำรามใส่พระเอกนะฮะ ก็มีเท่านี้นะครับในเอ่อปราณเพลิงแล้วก็เลือดอสูรเทนงูครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์ เอ่อ skill ของเทนงูนะครับเพิ่งอัปเดตมาใหม่สดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วผมก็ซื้อนะครับเพราะว่าผมสุ่มไม่ได้เลยซื้อแม่ง จะบอกราคาให้เลยนะครับ ล้านหนึ่งล้านแปดแสน เหรียญนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยครับ คลิปหน้าผมจะเอาปลาอะไรมารีวิว ก็ กดติดตามผมด้วยกดติดตาม เยอะๆอย่าดูถ้าดูอย่างเดียวก็ อย่าเข้ามาดูเลยครับต้องกดติดตามด้วยขอบคุณมากครับบ๊ายบาย